สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยกันค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเข้าสู่บทเรียน เราไปทบทวนพยัญชนะและสระต่างๆกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย เสียงยาวเสียงสั้นต่างกัน สามสิบสองตัวต้องจำไว้ให้ดี มามาสี่มาท่องสระพร้อมกัน อาอาอีอีอืออืออูอูนะดูนาคำ เอเอแอแอโอโอต้องจำ ออเออเออเอียเอียรือรือเอือเอืออัวอัวลือลืออัมไอไอเอาสระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย เสียงยาวเสียงสั้นต่างกัน สามสิบสองตัวต้องจำไว้ให้ดี มามาสี่มาท่องสระพร้อมกัน อาอาอีอีอืออืออูอูนะดูนาคำ เอเอแอแอโอโอต้องจำ ออเออเออเอียเอียรือรือเอือเอืออัวอัวลือลืออัมไอไอเอา
เอาละค่ะเด็กๆเรามาฝึกเขียนลงในสมุดแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ บรรทัดแรกเลยเรามาสาธิตการเขียนกันดีกว่า ได้แก่ตัวฮอนกฮูกนะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้เราอ่านไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาลองเขียนดูค่ะ คำแรกเลยสระเอะ ฮอเอะ เฮ เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ตรงบรรทัดเลยค่ะ ขยับมาสระแอะนะคะ เอาฮอนกฮูกไปเขียนประสมกับสระแอะเลยค่ะ ฮอแอะแฮะ เก่งมากค่ะ ต่อไปสระโอบ้าง ฮอโอโฮ ดีมากค่ะ ต่อไปสระอนะคะ ฮออเฮาะ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้ลงมา พยัญชนะตัวที่สองก็คือกอไก่ใช่ไหมคะ เรามีตัวอย่างการเขียนแล้ว ให้เด็กๆฝึกอ่านแต่ละคำลงไปนะคะ และถัดมานะคะ คอควาย งองู ชอชิง ชอช้าง คุณครูจะให้เด็กๆลองเขียนดูตามแบบตัวอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆไปตรวจท้ายคลิปกันนะคะ เอาเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆคัดคำทั้งหมดแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านคำกันดีกว่านะคะ เราจะเริ่มอ่านคำผสมสระเอะก่อนนะคะ ให้ครบพยัญชนะทุกตัว แล้วก็มาเริ่มต้นสระตัวใหม่กันนะคะ เริ่มจากสระเอะก่อนเลยค่ะ ผสมกับฮอนกฮูกนะคะ ฮอเอะเฮ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ กอไก่ กอเอะเกะ คอเอะเค งอเอะเงะ ชอเอะเช ชอเอะเช ต่อไปนะคะเป็นสระแอะค่ะ เริ่มฮอนกฮูกใหม่เลย ฮอแอะแฮะ กอแอะแกะ คอแอะแคะ งอแอะแงะ ชอแอะแฉะ ชอแอะแชะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ สระโอค่ะ เริ่มฮอนกฮูกนะคะ ฮอโอโฮ กอโอโก คอโอโค งอโอโง ชอโอโช ชอโอโช ต่อไปค่ะ สระตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือสระอนั่นเอง เริ่มฮอนกฮูกเลย ฮออฮอกออเกาะ คออเคาะ งออเงาะ ชออชอ ชออชอ เก่งมากเลยค่ะ คำทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนและอ่านกับคุณครูแล้ว เด็กๆก็ต้องหมั่นทบทวนอ่านบ่อยๆนะคะ ดังนั้น เด็กๆจะต้องหมั่นทบทวน ฝึกฝนการอ่านคำที่เรียนรู้ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณครูก็ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย